เมื่อก่อนพังโคนเป็นเพียงแค่เมืองผ่านที่ใครจะไปสกลนครจะต้องแวะผ่านที่นี่พร้อมกับนำขยะมาทิ้งทำให้บ้านเมืองสกปรกแต่ทุกวันนี้พังโคนเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเพราะทุกคนช่วยกันสร้างเครือข่ายสร้างนิสัยรักความสะอาดทำให้ทุกวันนี้สิ่งแวดล้อมของพังโคนดีขึ้นค่ะ
จุดรับซื้อขยะตามโครงการเก็บขยะสะสมเงินทองคุ้มครองอนาคตค่ะ เพื่อให้ฝึกให้ชาวบ้านได้มีการคัดแยกขยะทุกครัวเรือนค่ะในส่วนไหนที่ขายได้ก็ให้ชาวบ้านนำมาขาย
เห็นขยะมันเยอะทีนี้ก็หาวิธีว่าจะเอาขยะไปไหนบ่อขยะมันก็จะเต็มใช่ไหมฮะก็เลยหาทางออก
ถ้ามีลูกค้าแบบว่าใกล้ๆก็ให้อาจารย์มาใส่นะฮะหรือจะเป็นใช้เป็นใบตองห่อนะฮะ
คือกล่องโฟมมันย่อยสลายยากเราก็หันมาใช้วัตถุที่มันย่อยสลายง่าย อย่างบ้านใกล้เคียงก็ถือจานอะไรมามีส่วนลดให้
สงสัยใช่ไหมคะว่าอยู่ดีๆชาวพังโคนกับเทศบาลและหน่วยงานอื่นๆมาจับมือกันทำให้พังโคนดูสะอาดตาแบบนี้ได้อย่างไรบอกเลยก็ได้ค่ะว่ามาจากความร่วมมือของภาคีเครือข่ายจากโครงการที่มีชื่อว่า LA21 ค่ะ
พอมี LA21 เข้ามาเนี่ยมันทำให้มีการรับฟังความคิดเห็นแล้วก็มีเวทีให้ผู้นำชุมชนเนี่ยได้นำเสนอปัญหาทุกคนไม่ว่าจะเป็นองค์กรของเทศบาลภาคประชาชนก็จะลงมาเสนอความคิดร่วมกัน
ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเดินไปไหนในชุมชนพังโคนบอกได้เลยค่ะว่าสะอาดในเขตเทศบาลชุมชนพังโคนเกิดขึ้นครบทุกด้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมเพราะเกิดจากการสร้างภาคีเครือข่ายในโครงการ LA21 คนพังโคนนั้นมีหัวใจรักความสะอาดและเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนได้ด้วยล่ะค่ะ